เบิ่งก่อน โอ้ย
ดอกงาม
บ่ได้ขึ้นมา
เขียว
สองสามมือครับ โอ้ย เอาเริ่มเก็บไปแต่ดอกนี้เลยแม่แซม เจอลิปสติกครับผม
ดอกไง
นางเอกเป็นหมูเลย
สวย
น้องดำเป็นเหงาเลย เริ่มมองพี่น้อง เห็ดแดงครับผมโอ้
แดงแดง
สี่ดอกงามๆเลยพี่แซม
สวยแท้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงปานาอาเบิร์ดสคูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผมกับผมกันบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า
มื่อนี้พาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มาภูจองครับผมในเขตตำบลไหคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลเนาะครับ ไปลุ้นบ่าวคอนบางเด้อครับวันนี้ว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผมแต่ว่าเขาปลามากกับพอแล้วเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
เอาแม่แซมบอกพี่บอกน้องนะ
นี่จ้า
เห็ดตะไคร้โพนพี่น้อง
ไข่จ้ะเฮ็ดไข่
ข้างหลังแม่แซมอีกบ่
แม่นจ้ะสิ
โอ้
ออกไปฝุ่นเลย
พี่น้องเดี๋ยวขอคอนพาเลาะให้เบิ่งก่อน โอ้ย
ดอกงาม
บ่ได้ขึ้นมา
เขียว
สองสามมือครับ โอ้ย เอาเริ่มเก็บไปแต่ดอกนี้เลยแม่แซม
อืม
ไข่โพนหอมหอมป๊าดเป็นหอมสอนแฮะ
เนี่ย ความงามเพิ่น เฮ้ย
เมื่อวานได้แกงเนาะ
จ้า
หลุดน้ำบาวคอนมึงครับมื้อนี้สิได้น้อยได้หลายปานใด เมื่อวานก็ตามหาเห็ดปวก
หาหาเห็ดปวก
บ่เห็น
มีดอกหน่อยนี่ด้วยฮะ
เอามาให้ปกไว้เลย โอ้ยมีแต่จูมใหญ่ๆ
อืม เพิ่นขึ้นสีแล้วเด้
โหหักโกะหักโกะเลย
ดอกน้อยปิดไว้ก่อน
เฮ้ย
ว้าวดอกนี้
<laughs> จัมโบ้ผา
ว้า ว งามหลายงามหลาย ทั้งงามทั้งหอมทั้งแสบนะ
โผลโผลเดียวนี่โผลกินบ่เบิดเนาะดอกหอยเป็นโคกไว้ เอ้า
แต่จับ
โอ้ ฟังเตียงหักเป็นตาประทับใจแต่ดังโป๊ะ นี่
อืม
ดอกนี้โปกไว้เนาะ
จ้ะ
ดอกนี้ก็งามมือกันเนาะ รุ่นนี้โอ้ยปนหอมขนาด เอ้ย เห็ดละโงกหนึ่งจูมบ่าวคอนเก็บเองครับผม เจอลิปสติกครับผม มีทั้งจูมทั้งไข่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
เป็นแถวเลย รู้น้ำกันไปยาวเด้อครับมื้อนี้ ว่าสิมานไปไหนเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
เมื่อวานได้แกง มื้อนี้สิได้จังไดล่ะเปลี่ยนหมาย แต่ว่าแกงก็แซ่บขนาดเนาะแม่แซมหวาน
แซ่บกินหลายคน
กอแดงแกงหวานรวมมิตร
ดอกน้อยๆก็จิ้มขึ้นมาก็ใหญ่อยู่เดะล่ะ
ไข่กัน
เอาไข่นำบ่
ไข่นะ
สวยมาเพิ่นขึ้นอีกเดะนี่ แต่แม่นเราบ่เก็บ แม่นบ่
เพิ่น สีแตกออกก็ได้
บาน
สีแดงอยู่บ่เปิดเบิ่ง
เนี่ย
ไข่หัว
เด้
น้ำแดงแป๊บ ไปพี่น้องไปลุ้นว่าเพิ่นอีกครับ ไข่เพิ่นอีก สีแดงคือเก่าอยู่บ่ แดงคือเก่าเนาะ
จ้ะ
นางเอกผู้จองครับผม ถ้าพี่อีกไหมท่าน ถ้าพี่อีก ออกมาอีกบ่เนาะ
แม่นบ่จัก
ถ้าพี่อีกจุ่มในสามดอกหน่อยๆ โอ้ดอกใหญ่สองดอกน้อยหนึ่ง
เอาดอกใหญ่เนาะ
งามทุ่มใหม่ เอาพวกคนไปเนี่ย อ่า ดอกครับผม
ดอกใหญ่แล้วแต่ว่าก็สวยคือเก่า
อีกดอกครับผม มามาไม่ใช่ กำลังงามๆเลย นางเอกอีกครับโอ้ มันนี่คือมามานางเอกครับแท้ แท็กคู่ครับ
สวยๆเลยเนาะ
แมนครับ มา เบาคอนมากเหมือนได อะไรเนี่ย
พี่อีกดอกนะพี่
ครับพี่ครับผม อู้ ดอกอ้วนเฮตุปุ แกงนี่แซ่บคักเนาะ
แซ่บ
เห็ดโกแดงแกงหวานครับ อีกดอกครับ โอ้ยพี่น้อง บานเบิดเลยเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้า
ได้เลือกเอาเลยบานนี่ เอาเอาขางกระตาก่อน
มาแล้ว
ขางกระตาทางไหนบ่ไม่แซ่บทางหลัง
บ่ได้ เฮ็ดบ่
เลือกเอาห้อง
ก็งามอยู่ บางดอกมันก็เฒ่าแล้ว
นี่เบาคอนมาดอกน้อยๆ
ท้องขาวๆ ท้องขาวยังใส่ได้นะ ตัวนี้บ่ได้
โอ้แม่นเบิดเลย
พ้อกันตอนบาน
ที่บ่ได้แกงคือหวานแล้วเนาะ มื้อนี้ คือเขาหวานนั่นล่ะหวาน
บานกับบานแข็งบานงามเลย ปุ่นนะดอกมัน
โอ้ย เอาเดี๋ยวเบิดมันสิเหลือตาผมไม่ใช่อำพู ออกไปหอพุ่นเลย
ดอกนี้ก็
มาทางพี่ น้องนึง นะครับพี่น้องผม เดี๋ยวก่อนเห็นเบิ่งก่อน เนี่ยแม่แต้มเก็บถา เป็นหมูไปเลยครับผม
เสียดายจัง
โอ้ย
หลายค่ะบ่ฮะ
ลายคักยังไม่แต้มเอ้า เลือกอันนี้หนีก่อนไหนบ่ เบาคอนมาวันดอกน้อยๆเบาคอนบ่เอาดอกท่อนี่ก่อย
บ่ได้ขึ้นมาเนาะมัน
แม่ เว้นไว้มือหนึ่งว่ะ
มันก็เอาได้เบิดนะ
ดอกแข็งดีเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดนาแลนี่ครับพี่น้อง
บางงานเนาะ
แต่ว่าข้าวแกงสิมีรสชาติหื้นน้อยหนึงเนาะ
จ้า
ถ้าข้าวหนึ่งสิบ่หื้นครับพี่น้องนี่
แซ่บเนาะหนึ่งเนาะ
อืมจำแจ่วนี่สิแซ่บครับว่าน้ำหื้นเพิ่น ไหลออกเนาะ
ไหลออก โอ้ยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสอนครับเป็นแผ่นไปเลย เลือกเอาไม่แซ่บเลือกเอา เอาขางบ่ก่อนก่อน
ก็ดอกสวยอยู่ ใครยังมีดอกสวยๆอยู่
เลือกเอาเลย ครับพี่
พี่ถ้าพี่ตัวนั้นดอกอันนี้ล่ะ
หมูเดียวเกือบเต็มกระตาเอาเบิร์ดนี่เต็มเนาะไม่แซ่บ
จ้า
กอแดงแกงหวานครับ สี โอ้ครับ สีชมพูอ่องตองเลย กอแดงครับ สาวแหลมมันป้าอีกครับผม เท่าทิมขนาดว่าไม่แซมเนาะ
จ้ะ
เป็นแผ่นเลย
เป็นงามอยู่ ไหนเอาได้บ้าง
ไหนบ่
ไหนตะดอกเนี่ยมั้ง
มาบริปลาเลย งามๆเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดตุปุ เห็ดแดง
แดงหนา
แดงนาบ่แม่แซม
แม่
โอ้เพิ่นคือเป็นจุ่มครับเนี่ย
ดอกงามเด้เห็ดอันนี้ แกงกระแสคือกัน
มันดอกหนึงแต่กินไม่แซมดอกจูมคน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ เลือกแดงปลาอย่างเนาะ
แม่ เป็นใครได้อีก
ไปพี่ จูมเพิ่นเอาจูมเพิ่น
ขายาวเห็ดทรงเหลี่ยม ได้ปะ
เป็นสันเป็นสันเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยงามแฮะ จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
ดอกใหญ่ครับนี่
<laughs> น้องชมพู่อีกแล้ว
ดอกใหญ่
นางเอกเป็นหมูเลย
อืมสวย
พอมองแล้วดอกสองดอก
ดอกนี้แม่แซมเฮ็ดอัน ใหม่ถือเพื่อน
หัวรุด
หัวรุดเลย เดี๋ยวข้างค้อน
อ่ะโอ้ ผมดอกไว้เนาะ
ข้างค้อนอีกดอก ที่
ดอกงามอยู่ด้วยสอง
อ่ะสองตัวละคน
สองหรือสามแล้วขอก่อนเปิดมา อืม
เห็นแต่ดอกนี้เดียวหัน สวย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  สามดอก
อ่ะทุ่มขาขึ้นมาเนาะ กอแดงครับผม
เกิดอยู่ในไต่คอน ไต่กาใหม่
เห็ดกอกับห่างแล้วเนาะ
จ้ะ
เห็นหมระดอกครับ ดอกนี่ปลอดสารพิษข้างเนาะ
จ้ะ
งามงามครับ ขางกันมาหันโมเห็นเนาะ
จ้า
ถ้าคุณอยู่ไหมแซม น้องชมพู่น้องชมพู
นี่อีกสองดอกนะสิ
ข้างไหน
นี่
โอ้บุญ อยู่นี่สองได้ป่าวคอนวะ เป็นติดกัน
ดอกเดียว
น่า
นี่บ่
น่า
ว้าว
สองอีหลี งามงามเลยครับผม ตาในชมพู่ล้วนๆเลยเนาะ
เดินไปเล่นมากับสิมานเองนะเนาะมาก่อน
แม่น
มาสิ
นี่ครับผม นี่ก็แท็กคู่งามๆนั่น ใส่ตะกร้าอีก ไปลุ้นกันอีกครับ น้องดำเป็นเหงาเลย เริ่มออกอีกบ่แม่แซม
เนาะ
อย่าไปหลอกมึงเนาะ
จ้า มันเป็นตุ๊กตา ดอกเพิ่น
เป็นตอนซ้อนแกงนี่แสบสุดๆแต่ออนซ้อนหลาย
อีดอกนึง
นางเอกครับผม ทักพี่อีกดอกนึง
ว้า
สอง
ว
สองตัวไม่แซม สองสาม
เห็นละ
โอ้นี่ดิ
ถ้าเป็นดอกใหญ่แน่นี่ก็งามเลยนะ
โอ้ย
เก็บหมวน
งามครับ โอ้ตายมาอีกดอกหนึ่งเถอะ
เอา
ทุ่มขาของเงินน้ำเด้อ ไม้รับ <laughs> ลมนี่มากงามเลยเกลือตลอด
ความสวยงามของเพิ่นเนาะ
แม่
ไว้ละอีกดอกหนึง
ไหนวะ บ่คือเนาะเอาให้เตือซะ
นะเอาไว้เฮ็ดเสื้อซะ
แซ่บมาค่อนพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ยังล่ะมาก่อน
นางเอกนางเอกนางเอกโอ้สี่ดอกงามๆเลยพี่แซม
ว้าว สวยแท้
อ่ะ
เอาให้พี่ก่อน
เอ้ย งามแฮง อ่ะถมค้าเพิ่นไหวบัน อีกแล้ว
สองดอกงามๆเนาะ
แม่นครับผม มาเกี่ยวน้ำบาวควางแม่แซมเด้อครับพี่น้อง ผมขาเพิ่นนำ น้องดำ ดอกใหญ่งามแข็งดีเนาะ
จ้า
ครับพี่ครับผมดอกหนึ่ง น้องดำ ขางามแม่ ขาใหญ่ขาอ้วนฮิตตุปุ แท็กคู่
ว้าย
งามแฮงเนาะ
จ้ะ
แกงคือแสบคัก ดอกเห็ดงามๆเกิดใหม่คือกันเนี่ยเนาะแม่แซม
จ้า
เพราะว่ามาหันเพิ่นยุบไปแล้ว เห็ดน้องดำ
จ้าพี่
น้องดำบ้านป่า ดำผู้จอง อีกอีกดอกนึงข้าง ดอกใหญ่เฮ็ดตุปุ เฮ็ดบ่แม่แซม
เบิดแล้ว
จูมใหญ่ๆ พี่
สองดอก
เวียนกงใหม่กันอยู่
พี่ในทางล่างพี่ดอกนึง
ทุกคนมีอีกบ่
สองดอก
ไซจิ๋ว สองดอกครับ ถ้าพี่หอมหวาน หอมดำ <laughs> ผึ้งหอม
เกิดนำกัน
มาผึ้งดำ หอม ดำครับผม
ชื่อมาคืองามแท้
ไม่สอกไม่เสียมอีกเรื่อง งามครับเนาะ
จ้ะ อึ๊บ ดอกใหญ่ดอกหนาใส โอ้ย
ดอกแข็งเกเร สามดอกครับผม ได้บ้างสิ
ได้
อ่าพี่น้อง เห็ดแดงครับผมโอ้
แดงแดงหนา
แดงหนา
งามคือกัน
โตแดงแกงหวานครับ ถ้าผีไม่ใช่
อืม
ขาใหญ่ดีเนาะ
ตันจื้อ นะ
พี่ เห็ดกออีกดอก เห็ดกอแดงอีกดอกหนึ่งครับ เก็บเห็ดยังไงไม่แซม
เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง
หลายคักเนาะ
อ่อนซ้อน
โอ้เป็นขาวๆเลยครับผม
งามขนาดเลยขาวดิน
เล่มเล่มเอาดอกจูมเพิ่นแม่แซม
จ้า
แม่นเมื่อได้ครับผมโอ้เป็นขาวๆเลย
เกงแสบกันเด้อจัง
เห็ดเห็ดแต่สมัยโบราณมันวะ
เห็นแต่
เล่นแต่เห็ดขาวดินพี่ข้างพี่แม่แซม แม่นเบิดเลยขาวๆ หาเอาดอกจูมๆเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ถ้าบานกับบานยังแข็งๆครับ นี่ข้างพี่
เก็บให้มันได้เต็มกระตา
ไปถ้าคุณอีกโอ้ยแม่นเบิดเลยตัวเป็นขาวๆเลย
แม่นเบิดเลย
พี่แม่แซมมาทางพี่แม่แซม
ค่ะ ขาใหญ่
โอ้ โอ้ย ถ้าเป็นคือยามแหลงเนาะถ้าฝนบ่ตกแม่แซม เอาเก็บมาเลยโอ้ งาม
นี่ก็งามอยู่
เห็ดดินเห็ดดอน แม่แซม ผมเชียงใหม่ให้งามแม่งพูด สองดอกท่านเป็นยังไง ไหนวะดอกจุ่มๆเพิ่น ไปไปเบิ่งท่าปุ่นอีกครับผม จุ่มสวยๆลุยต่อแม่แซม
ขาย
หลายคักเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
เฮ็ดหน้าขาวนี่ เอาแต่จุ่มเพิ่นเด้อ จุ่มงามๆเพิ่น เอาไปแกง
กระดอกงามๆบ่ตลก
ถ้าบ่เอาก็เสียดายเนาะ
จ้ะ
<laughs> หลายคัก แต่พี่น้องเขาขึ้นมาหาเนี่ยบ่ผิดหวังเนาะแม่แซมเนาะ เฮ็ดหน้าขาวนี่ เอามาสามเต็มสามครับพี่น้องมาสี่เต็มสี่ตา อืมแม่แซม หลายครับ
หน้าขาว
ฝนบ่ตกใส่นี่แข็งดีเลยเนาะ
เก็บอยู่ เป็นเปื่อนเลย
เห็ดแม่สี
มีบ่ข้างใน
บ่มีเอาทางนี้ไม่ทำ ทางค้อนไหมเลียงเลย เอาไป
ดอกบานเอาดอกดู
โอ้แม่นเบิดทางผม บานยังโกบเนาะ พี่ทราบพี่ไม่ทราบ
จูม
เอาที
สวย
เอาเลือกเอา เพิ่นหลายอยู่ เลือกก็ตัวสวยๆงามๆเพิ่น ถ้าบ่เอาก็เสียดาย <laughs> เห็นเห็ดงาม พี่ในทางนี้ เห็นเห็ดงามเสียดายเอาตัวนี้ก่อน เนี่ยมาทางไหนก็เป็นขาวๆอยู่เลย คือยามแรงเห็ดบ่มีนี่ว่า <laughs> ไม่ทำเนาะ
เก็บเต็ม
ไทยก็เก็บเสี่ยวนะ มีไม่เสียบดอกนึงเอานี่ก่อน จุ่มเพิ่น ครับผมมาเบิ่งผลงานน้ำบาวควานครับวันนี้ว่ามาหน่อยมาลายไปได้ครับผมมาปีนภูปีนเขาเนาะครับเนาะ สุดยอดครับผม ผลงานมันนี่โอ้ยคักกีรีครับพี่น้อง เห็ดสีชมพูครับผมกระตายในเห็ดสีชมพู เห็ดผึ่งดำเห็ดกอสองสามดอกครับผมแล้วก็เห็ด ตะไคร้โพ่นครับผมเก็บที่แหลก
เห็ดละโงกเขาเด้
เห็ดละโงกก็ได้หมูหนึ่งเนาะหมูน้อยๆ <laughs> หมูใหญ่ มากระตายนี่ก็สิเป็นเห็ดนาแหลกับเห็ดขาวดินเนาะ
จ้า
เห็ดขาวดินโอ้ยหลายครับพี่น้อง แบบว่าไปห่มได้กับเป็นขาวๆเลยบ่าวคอนโดนสอนเลยเก็บเอาครับผม เต็มตะกร้าจนได้บองขึ้นน้อยหนึ่ง <laughs> ความมันเฮามื้อนี้ก็โดยรวมเฮาสองกระตาครับสุดยอดอีหลีครับความมัน บ่าวคอนก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขูสุคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานนะครับเนาะซอยขมกกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับพอบ่าวคอนอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันไหมครับว่าบ่าวคอน ที่ไปไสมาไสครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม